สวัสดีครับ ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่ช่องเป้อาร์ม channel นะครับบรรยายโดยผมไอเป้ channel นะครับวันนี้สิพามาเบิ่งนะครับคอร์ดบาริงเจอร์นะครับของไออาร์ม channel นะครับเป็นคอร์ด3ทางนะครับ ว่าเสียงมันนี่จะใสปานใด70ปานใดนะครับ แล้วก็เสียงมันจะนุ่มมันจะไพเราะปานใดนะครับ อันนี้ผมกะฮอตะเคยใส่นะครับคอร์ดบาริงเจอร์นะครับยอมรับดีว่าเสียงดี เสียงดีกว่า ในขายท้องตลาดหลายอยู่นะครับ กะย่อมว่าราคามันแพงนะครับ กะอาจสิจับจองบ่ได้นะครับ ในราคามือหนึ่งกะพวกผมก็เล่นมือสองนะครับ มือสองมือสามไปสั่นละนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งเลยนะครับ นี่ครับ คอร์ดบาริงเจอร์นะครับ เป็น3ทางนะครับ ตัวนี้ เป็น รุ่นไหนนะครับ ผมกับจำบ่ได้ นี่ครับ มันก็จะมี gain นะครับ มีคล้ายๆคอร์ดทั่วไปด้วยนะครับ แบบคล้ายๆคอร์ดตัวนี้ สิ่งที่เพิ่มเข้ามามันจะมี low relay นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังบ่จักว่าใส่หยังไผจักกะซอยคอมเมนต์บอกได้เด้อครับ มี low relay แล้วก็มีปุ่ม mute นะครับ มีปุ่ม mute ธรรมดานะครับ แล้วก็ มีตัวนี้มีอันนี้นะครับ limiter นะครับ ตัวนี้สามารถตัดเสียงนะครับคล้ายๆคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้ผมว่า แล้วที่สำคัญนะครับเพราะว่ามันดีตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม CD HON นะครับ มันซอยให้นะครับ เสียงนี่มันสิบมันใสขึ้นนะครับ เสียงมันดีขึ้นนะครับ เสียงมันชัดเจนขึ้นนะครับ ผมก็กดเข้าไปไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาดู power mix ก่อนครับ power mix ที่ใส่โอ้มันเป็น power mix อันนั้น mixer นะครับ อันนี้ก็เว้าถูกเว้าผิดนะครับฝ่าวหลาย power mix ที่ใส่โอ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> mix ที่ใส่นะครับกับเป็น mix ค่าดานะครับ D7 นะครับ กะ EQ นะครับที่ใส่กับเป็น EQ นะครับ DBX นะครับ DBX Channel A นี่ผมให้เป็นเบสนะครับ Channel B ผมเป็นกลางแหลมนะครับ คอร์ดคือกันนะครับ ไฟกับ242ก็ถือว่าไฟแห้งนะครับ มาเบิ่งขุมพลังนะครับ ขุมพลังนี้ให้ SAE TX 2004นี่ครับกลางแหลมนะครับ ส่วน MC Winson 1200 วัตต์นี่ครับเบสนะครับ เบสนี่ก็ แท่นนี่ก็ใส่ได้ channel เดียวนะครับ channel B นะครับ channel A ใหม่นะครับ ยังไม่สอบ ส่วนตัวนี้อุบไว้ก่อนนะครับ อุบไว้ก่อนเรายังบ่ทันได้ ต่อนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งดอกนะครับ แต่ผมสิไปตั้งกล้องไว้นำ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาของผมนะครับนี่ครับ ครับมาเบิ่งครับ ตู้กลางแหลมเป็นตู้2x1นะครับ ดอกที่ใส่กะ กิฟนะครับ GPA 1250 แล้วก็ กลางแหลมนะครับเป็น MS นะครับ500แล้วก็ตู้เบสที่ใส่เป็นตู้ออเดอร์6ตัวนี้ผมจะบอกว่ามันบ่เต็มสูตรเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวนี้ นี่มันบ่มี pot เข้าไปแล้วถ้าเต็มสูตรมันจะดีนะครับ ดอกที่ใส่ก็เป็นดอกอบอ้อม 400 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าดังดีอยู่นะครับระดับหนึ่งเปิดฟังในเฮือนนี่ม่วนครับ แต่ว่าถ้าออกงานกลางแจ้ง มันส่งบ่ไกลปานใดนะครับ คงมันบ่มี pot นะครับ แล้วก็ ถ้าให้ผมแนะนำก็เป็น เอาจัก แบบว่าเต็มสูตรไปเลยนะครับ แล้วก็ไมค์นี่ก็เอา20 มิลไปเลยนะครับ แบบมี pot นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดเพลงครับ
เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่ชบากลางไทย ลมแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางกอก หรือลืมวัวควายเคยไถนาบ้านนอกไอ้ทุยนั้นไม่เคยหลอกไม่ลืมจอกลืมแม่ จากดินเป็นดาวสกาวไปอยู่บนฟ้า ได้ลงพาผมแพ้เจ้าลืมลือไหลสมัยเคยอยู่ใกล้แม่ ตัดเตือนเจ้าเธอ อย่าไปลงแม่เมืองกู ยังบูชา บ้านป่าเสมอ ใจฉันยังรักเธอ ผู้ทองหน้าป่าทุ่ง คืนจันทร์วันเพ็ญและเห็นเดือนดาวลุ่ง ยังชวนแม่
ครับเมื่อกี้กล้องมันห่อนนะครับมันได้ตัดนะครับ ผมกะจะใส่ลายแห่ของอาจารย์ท่องเพชรนะครับ ทับถนนนะครับ เปิดให้ฟังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ